รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็กปฐมวัย ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย สามถึงห้า ปี รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
Amarin ทีวี
เปาเปาผจญภัยในโลกนิทาน ตอนสุนัขจิ้งจอกกับอีกา สวัสดีครับ ผมชื่อเปาเปา เป็นเด็กผู้ชายอายุห้าขวบ ที่ชอบการผจญภัย โดยการผจญภัยของผมนั้นจะเข้าไปในโลกนิทาน ผ่านหนังสือนิทานที่แสนวิเศษของพี่กระต่าย ซึ่งเป็นบรรณารักษ์ของห้องสมุด ถ้าพร้อมแล้ว ไปผจญภัยกับเปาเปากันดีกว่า กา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  พวกนายมาปลุกฉันเหรอเจ้านกกา เอ๊ะบนท้องฟ้าเป็นเหยี่ยวนี่นา เท่จังเลยเนอะ ลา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 อ้าว นกเหยี่ยวตัวนี้คุณอาเป็นเจ้าของเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะหนุ่มน้อย เจ้าโจโจ้เป็นเหยี่ยวของอาเอง
นายเท่จังเลยนะ ไว้เราค่อยเจอกันใหม่ ลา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  สวัสดีครับ พี่กระต่าย วันนี้เปาเปาเจอทั้งเหยี่ยวและอีกาเลยครับอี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 สวัสดีจ้าน้องเปาเปา อืม แล้วเปาเปาชอบนกเหยี่ยวไหมล่ะ เปาเปาชอบครับ เขาดูเท่จังเลย อยากเข้าไปเจอเหยี่ยวบ้างแล้วล่ะครับ พี่กระต่าย ได้สิจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นพี่มีนิทานที่น่าสนใจหนึ่งเรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับอีกา จะลองเข้าไปดูไหมล่ะจ๊ะ น่าสนุกจังเลยนะครับ พี่กระต่าย เปาเปาพร้อมแล้ว ก่อนที่เปาเปาจะเข้าไปในโลกนิทาน ต้องสวมหมวกใบนี้ก่อนนะจ๊ะ เที่ยวให้สนุกแล้วกลับมาเล่าให้พี่ฟังด้วยนะจ๊ะ
แม่แม่พวกเราไปหยุดพักตรงกิ่งไม้ทางโน้นสักหน่อยเถอะนะ
ได้สิจ๊ะพ่อ เราได้เป็นนกอีกครั้งก็สนุกดีจังเลยนะ ได้บินมองวิวสวยๆของป่าจากด้านบน เอ๊ะ นั่นพวกนกเหยี่ยวนี่นา พวกเขาคาบเนื้อชิ้นโตๆมาด้วย น่ากินจังเลยนะอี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  สวัสดีนะ ฉันชื่อเปาเปา วันนี้อากาศสดชื่นดีจัง พวกเธอว่าไหมล่ะ
ใช่แล้วล่ะ ถึงจะมีหิมะหน่อยๆ แต่อากาศก็ดีมาก และวันนี้พวกเราก็โชคดีมากๆด้วยเช่นกัน ที่ได้เนื้อชิ้นโตๆสองชิ้น จากนายพรานผู้ใจดี ที่เขาโยนแบ่งมาให้พวกเราคนละหนึ่งชิ้น
ใช่แล้ว ฉันน่ะบินมาหาอาหารตามสามีของฉัน ก็บังเอิญเห็นนายพรานพอดี เขาใจดีมากเลยล่ะนะ ที่แบ่งเนื้อชิ้นโตให้พวกเราทั้งคู่ได้กินด้วย ดีจังเลย แล้วพวกเธอกำลังจะเอาเนื้อพวกนี้กลับไปบ้านกันหรอ
ใช่แล้วล่ะเปาเปา ลูกๆกำลังรออาหารของพวกเราอยู่
แต่เนื้อทั้งสองชิ้นก็ใหญ่โตมากเลยนะ พวกเธอจะกินกันหมดหรอ ลูกๆทั้งสองของฉันวัยกำลังโต พวกเขาน่ารักและกินเก่งมากๆเลยล่ะจ้า
อืม ถ้าพวกเรากินกันไม่หมด ก็อาจจะแบ่งไว้กินตอนเย็นอีกครั้งก็ได้ ไม่มีปัญหาหรอกนะเปาเปา อืม พวกเราก็พักกันนานพอสมควรแล้วล่ะนะ ถ้าอย่างนั้นเราขอตัวกลับบ้านก่อนนะ ไปกันเถอะจ้าแม่จ๋า
จ้าจ้าพ่อกลับบ้านกัน ลาก่อนนะ เปาเปา แล้วเจอกันใหม่ ฉันขอบินตามพวกเธอไปด้วยละกันนะ เป็นทางเดียวกับที่ฉันกำลังจะบินไปพอดีเลย อิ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 
ถ้างั้นพวกเราไปกันเถอะ
พวกเธอดูสวยสง่า น่าเกรงขามมากๆเลย และฉันว่าขนของเธอก็ช่างสวยงาม น่าชวนมองมากเลยนะ แม่นกเหยี่ยว เธอกินอะไรเป็นอาหารหรอ ฉันก็อยากดูดีขนสวยสง่าเหมือนพวกเธอบ้างจังเลย เธอพูดจริงๆเหรอ เปาเปา ฉันดูสวยสง่าและขนก็สวยงามถูกใจเธอมากเลยเหรอจ๊ะ ฉันพูดจริงๆนะ ขนของเธอสวยเงางามกว่านกเหยี่ยวตัวใดๆที่ฉันเคยเจอเลยนะสิ เกิดมายังไม่เคยเจอนกเหยี่ยวตัวไหนที่ดูสวยสง่างามแบบนี้มาก่อนเลยนะสิ ฉันก็เลยอยากจะรู้ว่าวันวันหนึ่งเธอกินอะไรเป็นอาหารหรอ แนะนำฉันบ้างสิ ฉันก็กินอาหารตามปกติแหละจ้ะ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลย เธอกินอะไรนะ ลมมันแรง ฉันฟังไม่ค่อยถนัด ไม่ได้ยินเสียงเธอเลย บอกใหม่สิ ฉันก็กินอาหารตามปกติแหละจ้ะ ไม่มีอะไรพิเศษเลยนะ เปาเปา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเนื้อชิ้นโตของฉันหล่นไปข้างล่างแล้ว พ่อจ๋า พ่อจ๋า แม่ทำเนื้อหล่นลงไปด้านล่างแล้ว พวกเราแวะลงข้างล่างกันก่อนนะ แย่จังเลยนะ มีน้ำตกและลำธารที่ไหลแรงแบบนี้
ช่างมันเถอะที่รัก เราตามหาชิ้นเนื้อไม่น่าเจอหรอก จะเสียเวลาเปล่าๆ คงไหลตามกระแสน้ำไปแล้วละ แค่เนื้อชิ้นเดียวของพ่อ ก็พอช่วยพวกเราให้กินอิ่มกันทั้งครอบครัวแล้วนะ เรารีบกลับกันเถอะ
น่าเสียดายจังเลยนะ แม่นกเหยี่ยว ถ้างั้นฉันขอแยกกันตรงนี้นะ บ้านของฉันไปอีกฝั่งทางโน้น แล้วเราค่อยเจอกันใหม่ โชคดีนะ จ้าจ้าโชคดีนะ
แล้วเจอกันนะเปาเปา
ฉันเห็นว่าเนื้อชิ้นนั้นตกอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราไปเอาดีกว่า อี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 เจอแล้ว ชิ้นเนื้ออยู่ตรงนั้นนั่นเอง ฮ่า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  อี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 ในที่สุดเราก็ได้เนื้อชิ้นนี้มาแล้วช่างง่ายดายเสียจริงๆเลยเราบินไปกินริมธารน้ำตกตรงโน้นดีกว่าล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 า
วันนี้เจ้าโชคดีจังเลยนะได้เนื้อชิ้นใหญ่ๆมากินซะด้วย
มีนายพรานใจดีให้ข้ามานะสิเจ้าหมูป่าเนื้อของข้าน่ากินใช่ไหมล่ะอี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 
โอ้ยอากาศเย็นๆแบบนี้ช่างหาอาหารยากเย็นซะจริงเราดื่มน้ำมาหลายทีแล้วก็ยังไม่หายหิวเลยหิวหิวหิวจิ้งจอกหิวแล้วนะแต่เอ๊ะนั่นเจ้านกอีกานี่นาเขาคาบอะไรในปากเราเดินไปแอบดูใกล้ๆอีกหน่อยดีกว่า ถ้าอย่างนั้นข้าขอตัวก่อนนะเปาเปาแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย
แล้วเจอกันนะเจ้าหมูป่า
โอ้โห ทำไมเจ้านกกาถึงได้มีชิ้นเนื้อโตๆที่น่าอร่อยอยู่ซะด้วยฉันเป็นหมาจิ้งจอกนะ เจ้าเนื้อชิ้นอันนั้นมันเหมาะกับการเป็นอาหารของเรามากกว่านกอีกาอย่างเจ้าอืมข้านึกอะไรดีๆออกแล้ว <laughs> สวัสดีเจ้านกกาข้าว่าดวงตาของเจ้าช่างดูสวยงามดุดัน ราวกับดวงตาของเหยี่ยวก็ไม่ปานเลยนะขนาดข้ามองมาในระยะไกลๆยังถูกสะกดด้วยสายตาของเจ้าเลย
อ่าฮะอืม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 
เมื่อข้าได้เห็นเจ้าในระยะใกล้ๆแล้วดูไปดูมาปีกของเจ้านี่ช่างดูเหมือนกับปีกอันแข็งแรงของพญานกอินทรีเสียจริงดูทรงพลังสง่างามมากๆเชียวละ
ข้าดูเท่ขนาดนั้นเชียวเหรอเจ้าจิ้งจอก
แน่นอนสิเจ้าอีกาข้าพูดจริงๆแต่แหมขนาดเสียงที่อู้อี้ของเจ้าก็ยังเพราะสิจริงทำไมชีวิตของเจ้าช่างสมบูรณ์แบบขนาดนี้กันนะ
จริงๆเหรออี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 
ข้าชักอยากฟังเสียงของเจ้าเสียเหลือเกินว่าถ้าร้องเพลงเต็มๆเสียงมันจะไพเราะสักเพียงใดกันนะนกกาเอ๋ย
ได้สิได้สิไม่มีปัญหาเตรียมฟังเสียงเพราะๆของข้าได้เลยเจ้าจิ้งจอก ลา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  มีความสุขเสียจริงๆ เสียงของข้าไพเราะไหมล่ะ
เสียงอะไรว้าวเนื้อชิ้นใหญ่มันช่างหอมหวนชวนให้ข้าชิมซะจริงๆเลย <laughs> โอ้ รสชาติเนื้อช่างหวานหอมดีซะจริงๆด้วยสิ
อย่านะเจ้าจิ้งจอกเนื้อชิ้นนั้นมันเป็นของข้าเจ้าห้ามแย่งข้าไปนะ
ข้าไม่ได้แย่งเนื้อของเจ้าเลยนะอีกาเอ๋ยชิ้นเนื้อมันตกลงมาต่อหน้าฉันเองดังนั้นถ้าฉันเจอก่อนก็ย่อมเป็นเจ้าของเนื้อชิ้นนี้ก่อนใครสินะ <laughs> ข้าขอชิ้นเนื้ออันโอชะนี้ไปก่อนนะเจ้าอีกา <laughs>
เจ้าจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ข้าไม่น่าเชื่อคำลวงของเจ้าเลยนะ
ไม่รู้ไม่ชี้ข้าไปก่อนนะเปาเปา <laughs> ข้าได้เนื้อมาแล้วกินให้อร่อยเลยดีกว่า
เปาเปาอดกินเนื้ออร่อยๆเลย ไม่น่าหลงเชื่อหมาจิ้งจอกเลยครับ พี่กระต่าย แต่เปาเปาก็ทำแบบนี้กับคนอื่นก่อนไม่ใช่หรอจ๊ะ คนที่ชอบพูดจาประจบประแจง มักต้องการผลประโยชน์เสมอ และถ้าเราอยากจะให้คนอื่นทำตัวดีๆกับเรา เราก็ควรทำสิ่งนั้นกับพวกเขาก่อนเช่นกัน แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราหลอกลวง เจ้าเล่ห์เพื่อหวังผลจากคนอื่น ในไม่ช้าเราก็จะโดนอีกฝ่ายกระทำกับเราแบบนี้นะจ๊ะ จริงๆด้วยครับ พี่กระต่าย เปาเปาจะจำใส่ใจไว้เลยครับ ถ้าอย่างนั้นเปาเปาขอตัวกลับบ้านก่อนนะ แล้วเราเจอกันใหม่ บ๊ายบาย
Amarin Tiwi.